สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วรรณบัวคลี่ ประปาน้ำดี ซื่อสัตย์จริงใจ น้ำใสเพื่อคุณครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในกทม.บ้านเรานะครับ ก็ 28 มีนา 2568 ผมในฐานะวิศวกรนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนะครับ กับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ แต่ก็ดูเหตุการณ์และเรื่องราวมาในระดับหนึ่งนะครับ ก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็พยายามอย่าพูดโจมตีกันให้มันมากเกินไปนะครับ ก็พยายามหาข้อเท็จจริงนะครับ ที่เป็นจริง เนื่องจากเราเกิดเหตุการณ์สูญเสียแล้วนะครับ ก็พยายามหาข้อเท็จจริงให้ได้ ทุกฝ่ายก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ อย่าพยายามปิดบังหรือหลบหนีความผิด ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เน้นไปที่ตึกสตง.ถล่ม ผมอยากให้ทุกฝ่ายนะครับทำงานไปตามขั้นตอนและเก็บข้อมูลนะครับ วิเคราะห์การเกิดการวิบัติ การพังที่แท้จริงนะครับ แล้วก็นำบทเรียนอันล้ำค่าสิ่งนี้นะครับนำมาเป็นประสบการณ์และประยุกต์ใช้กับบ้านเรา ผมเคยเรียนวิชาออกแบบโครงสร้างเพื่อรับแรงแผ่นดินไหวนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ไกลตัว เป็นวิชาเลือกที่ไม่มีใครเลือกนะครับ เป็นวิชาที่ไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลตัวจากแรงแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ทำนายกันเล่นๆว่าหากเกิดแผ่นดินไหวในกรุงเทพอาจจะเกิดความเสียหายมากนะครับ เพราะว่าอาคารหลายหลายส่วนเนี่ย กฎหมายบ้านเรายังไม่บังคับ ว่าจะต้องออกแบบให้ทนต่อแรงแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งเรื่องราววันนี้เกิดแล้วนะครับ ก็ขอฝากทุกฝ่ายนะครับ ให้ช่วยกัน หาข้อเท็จจริงที่เป็นจริงนะครับ เพื่อนำมาเป็นประสบการณ์ได้สอน ลูกหลาน วิศวกรรุ่นใหม่ๆ ได้นำมา พัฒนาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ ช่วยเหลือชีวิตผู้ที่กำลังประสบภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะครับ แล้วก็ให้สำเร็จ ให้กำลังใจทีมงาน ทุกฝ่ายนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ